ย่อยบายไป
ขณะนี้ก็อัปเดตนะจากทุ่งสงนะไป อำเภอบางขันใช่ไหม
ครับ
บางขันนี่อยู่อะไรล่ะ
<laughs> นคร
นคร
นครกระบี่ตรัง
มันไม่ชินดีนะ อ๋อนคร ผมอยู่สงขลาหาดใหญ่จำอำเภอได้แล้วนี่ตอนนี้ อืม เนี่ยบายมัดไม่ใช่เล่นมัดเลยบาย
ครับ บาย ออกมาเส้นทางนี้จะไปไหนก็ได้สงขลาหาดใหญ่สตูล
อืม ไปกระบี่ก็ได้ตรงมันจะมาแล้วก็เราไหวไปทางตัง
ไปกระบี่ ครับ
เฮ้ยทางตังไปสตูลได้กันนะเว้ย
ไป ได้ครับ ขึ้นกระบี่ขึ้นตรัง
เออ ไปยองตุงว่าบรบิดเออ
ไปละงูไปอะไร
เออใช่ใช่
ได้
แต่ก่อนนั้นไม่ได้ขับรถไงอยู่เฉยๆว่าเอ้ย มันก็อยู่วันแหละนะพอได้ขับรถปุ๊บโหแบบ มันโล่งมันกว้างมันแบบเฮ้ยนี่เหรอประเทศไทยเรา
เราได้
ต่างประเทศนี่รู้ไหมประเทศไทยเรานุ้นนั่นดีสุดในอาเซียนเลย เขาอิจฉากันเป็นเรายาวสุด
เขาวิชาเพศอะไรแต่ว่า เบื่ออย่างเดียวนี่คือการคงกินนอนเลยที่ว่า
นั่นเลย แล้วก็บางคนเนาะเอ๊ะเขาทำแบบการท่องเที่ยวเหมือนเราอะนะแต่ว่าคือเหมือนพม่าเนี่ยเขาทำแบบท่องเที่ยวกันแต่ว่าโอ้ยตรงนี้มันเพิ่งสร้างไหมไม่เพิ่ง
ครับ
ถึงว่าไอ้ นั่นน่ะ ทำมรกตเพิ่งสร้างไหมเฮ้ยสุดยอดเลยไหมสะอาด สวยงาม แต่ว่าเราดูนนทาง ไปลำบากเนื้อมาบางทีไปเจอแค่พวกมงพวกอะไรพวก เขมรแดงกระโต๊ะอะไรนะเออ
เพราะนั่นแหละมันจะมาทำไม่เหมือนบ้านเรามันทำไม่ได้บ้านเรามันจะพัฒนาทีละอย่าง
อืม แต่บ้านเรานี่คือท่องเที่ยวตั้งแต่หน้าแล้วนะปีที่เราได้ปีแล้วนะ
ตอน ครับ
ตั้งแต่แรกๆแล้ว พามาทิ้ง Thailand กันได้ไหมเราสโลแกน
ช่วงจังหวะนั้นมันพัฒนาคน
อืม
พอพัฒนาคนชัดปุ๊บ มันพัฒนาสถานที่
นั่นแหละ
ถนนหนทางมันจะพัฒนามาทีละขั้นตอนขั้นตอนนะถ้าเราเคยเรียนนะ
อืม อืม
มันจะได้ไป
อย่างนั้นมา
คู่กัน
แล้วก็ที่ทางไปตังนี่ทางตังเนี่ย เขาจะมี ประเดี๋ยวผมเพิ่งเห็นแล้วว่านะเฮ้ยเขาเน้นห้องน้ำเว้ย เฮ้ยตรงนี้มีห้องน้ำชุมชนเข้าได้ ห้องน้ำบขสเข้าได้ ห้องน้ำทางหลวงเข้าได้คือเนอะมาห้องน้ำปั๊มเขาจะมีแบบ รอแสดงให้ได้กัน
ห้องน้ำสะอาดแล้วก็คือว่ามันเป็น
ใช่ใช่ใช่
เอกลักษณ์ของเขาเลยคือเขาจะเน้น
อืม แล้วก็ที่ตังกันที่มีแบบเฮ้ย ซ้าย วิ่งช้า ขวาวิ่งเร็วเขาจะเคล็ดไปตั้งแต่นี่ไปถึง เขาประพาเลย
เออ
<laughs> คือทัวร์ไม่ได้เขาได้รู้ว่าจังหวัดตรังนี่เขามีการอัปเดตนะอัปเดตเกี่ยวกับป้ายเดินทางเขาได้รู้ว่าอันนี้ห้องน้ำอยู่โรงเรียนนี้นะไม่จำเป็นไปปั๊มก็ได้หรือไปปั๊มก็ได้แต่ อันที่สองคือเนี่ยป้ายมันจะเตือนตลอดเวลาเลยคุณซ้ายวิ่งวิ่ง ช้าวิ่งซ้ายขวาวิ่งเร็ว เขาทำไมเนี่ย
มันก็ดีนะสำหรับคนที่ว่าไอ้เรานี่เราวิ่งเราผ่านตามาบ้างแล้วแต่คนอื่นล่ะคนเดียวมาจากอื่น
อืม อืม อืม
ก็ไม่รู้เลยว่า คนทางถ้าว่าไม่มีป้ายไม่มีอะไรนี่ก็จะไปไม่ได้
อืม เดี๋ยวพวกคนสังเกตเนี่ยป้ายเราอยู่หมายเลข403ไงทางหลวงกันนะ อยู่มา403นี่ ไปถึงไหนอ่ะเอาตอน406เนี่ย403ไปทัวร์ไหมเนี่ย
อย่างวัดที่ทุนทานใช่อันนี้คือที่ทุนทานนั่นเอง
มันยาว อืม แล้วก็406ก็จากโนนสตูลนุไปโพสงขลาเนาะโหยาว
ที่ทุนทานไปทำกับเส้นไหนไปทำกับที่นู่นไหนมันจะบอกกันหมด
อืมที่ 408กันเนี่ยทางตั้งแต่นัวจากปัตตานีมาว่าบ้านที่สงขลามาเนี่ยมานครหรือแปดโอ้เสียดาย407 403
จะ
คือแต่ก่อนนี่เฮ้ยอะไรวะไม่เข้าใจนะพอแต่ครับแต่อยู่บนนู้นมากมากปุ๊บ มันเข้าใจเข้าใจนะแล้วก็ใช้ Google Map ใช้ Google นู่น Google นี่มันโอ้โหมันนี่ มันเริ่ม ทุกป้ายทุกอย่างมันมีประโยชน์มาก
เรา ป้ายนี่จะบอกไปเลยว่าถนนอะไร
อ่า อืม
ไปไหน
อืม
ไปเท่าใด
อืม
ซึ่งถ้าว่าเราอยากจะให้เข้าใจเรากลางแผนที่เลยเราจะรู้เลยว่านี่นู่นนี่ตามกัน
ใช่ใช่ ไม่บางทีแพทย์ติกระดาษมึนมึนมึนมามึนมาบ้าง
ครับ ไม่มึนครับถ้าว่าเราไม่เข้าใจนะ
<laughs>
ถ้าว่าเราไม่เข้าใจ ข่าวๆ
บางทีมันเลยไปแล้วที่
เราจะมึนครับ
แต่จาก Google Map ใช้ตัวทับนี่กับ Google ไอ้ Google ของไอ้แอปไอ้ของ Apple น่ะนะ
ครับ
เออมัน work กว่า
มัน
มันซ้อนเราเองอะนะอืม
จะบอกเราเลยว่า
อืม
ตรงนั้นถ้าจะหลักนั้นเป็นอย่างนั้นตรงนั้นเป็นอย่างนั้น
อืม
เส้นนี้ไปทำเส้นนี้จะไปออกเส้นนี้อะไรมันจะบอก
อืม มันละวิ่งบายไป
สบาย
ทำเวลาดีแล้ว
ถึงใจเราใจ Google Map นี้มันดี
อืม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยบอกว่าบอกสิ
จะบอก แต่ว่าเราต้อง ตั้งเส้นทางให้ได้อันว่าเราได้บางทีใกล้ว่าเราอันว่าเราไปตกนี่แต่เราจะไป
อืมอืมอืม อืมอืม
ออกนี่
ลองแรกก่อนอ่า
ความหมายมันเปลี่ยนไปเลยนะ
อืมอืม
สำหรับ Google Map นะ
แต่มันพาไปเองไอ้ยคุณยูเทิร์นกลับยูเทิร์นกลับ
แต่ถ้าว่าเราอันว่าเราไปในเส้นทางที่ว่า
อืม
เราจะไปนี่มันเป็นอะไรที่ง่าย
อืม
บางคนไม่เกี่ยว บางคนว่า มันก็บางที่มันก็ไม่เกี่ยวแต่ว่าบางที่มันก็จริงนั่นที่ว่าโกเล็ก
อืม
ผมไปภูเก็ต
เออ
ไปภูเก็ตใช้ Google นี่แหละ ห้าล้านเดี๋ยวว่าเราจะไปนะ
อืม
ห้าล้านอาหารเดี๋ยวเราจะไปก็ไปวิ่งก็ Google แบบป้าไปไว้ในบ้านคนกระโจน
อืม
ไอ้หน้าบ้านมันออกมา ไปแน่เบา ว่าเนี่ยผมจะมาห้าล้านเนี่ยไอ้ Google เนี่ยมันพาผมมา
อืม
ไปจอดในบ้านก็เลย
อืม แล้วก่อนนี่มันเคยมีขายเหรอนี่มันไม่มีเลยต้องเลยเหตุการณ์ข้างหน้าดูนี่ที่อยากนี่มาเร็วกว่าใช่ไหม
ชื่ออย่างนี้ไหมไม่
บางขันลูกอ๋อนี่เป็นเรื่องขายนี่ว่ะ
ไม่
เดี๋ยวลองแรกก่อน
ไปวันนี้เลยเถอะ
เออเออก่อนถึงไอ้นู่นเออก่อนถึงไอ้รัชดาเนาะเออใช่ใช่แล้วก็ เออเออไม่ใช่ที่
อ๋อมันจะเป็น ตกในกระเชียว
แต่ไอ้นี่เป็นอันนั้น เป็นข่าย สติสักอย่าง เอ๊ะแต่เราว่าขายอยู่ทั่วกันนะ
ครับ
<laughs> สงขลาหนุ่มเกือบสี่ห้าได้นะ กับไอ้นครเออแต่รู้ไหมคือเราพอตอนแรกนึกว่าแบบเฮ้ยคงจะแบบไม่มากนะ
สตรีที่สงขลา
นี่แค่นั้น
มันยังเกือบทุกจังหวัด
แล้วจังหวัดมันมีหนึ่งสองล่ะสองสามล่ะนะนี่นะ
ครับ
ก็ทำดีเหมือนกันเลย ไอ้ที่ปากฟ้านั่งไปได้กันนั่นเอง
ไปได้ครับ
มันรถไปไหน
เดี๋ยวซ้ายขึ้นไปเลย
อืม
ก็ไปออกบ่อลอเด็กเดียวนี่
อ๋อบอลอ
ไปตัดซ้ายซ้ายนะครับ
อ๋อเออเดี๋ยวแบบยังมึนอยู่เลยอ่ะ มึนมึน มันเนี่ยอำเภอบางครั้งเหลือทางนี้
เดี๋ยวป้า
มาคือมันต้องไปตัดถนนเอเชียก่อนมาว่าบาง
ครับขึ้นเอเชียครับ
นี่ใช่ไหม อืม เดี๋ยวค่อยอัปเดตไหมดีได้ลงนะ
มัน ถ้าเราไปทางนี้เราขึ้นเข้าหนังองไง
อืมอืม
หนังองอะไรอยู่วะไปทางนี้
คนหนองหงส์
เออขวดหนององมัน
อืมนี่ฮะ อ๋อมีน้ำบุหลอดกันบางครั้ง19 กิโลเองนะ โอ้เนี่ยทับเอ๊ะ หมายเลข4151อืม ของท่อม อืม แล้ววันนี้บางภาคท่านนี้สุดยอดเลยผม ย้อนมาที่ ได้อัปเดตถนนทาง นี่ก็วิ่งแบบนี้ก็โอเคแหละเราไปชินซี่เลนพอสองเลนปุ๊บอ๋อมันก็เราก็ผ่านแหละเราเคยผ่านมาแล้วนี่วิ่งกัน แต่ว่าเราต้องมีสติต้อง เรามีผักเพราะว่าแมวเขานอนอะไรนะ
ครับ
กินกาแฟได้ก็กินเราไปอีกนะ
นั่นเลยแต่ก่อนผมขับรถนี่ผมจะขับตีหนึ่งตีสอง
น้อง
ครับ ก็จะมาจากกระบี่บางที่ตีหนึ่ง
อืม
จอบขับกลางคืน
มัน work ว่ามันไม่ร้อนนะเครื่อง
เพราะว่ามันไม่ร้อนนะ
แล้วก็เครื่องมันเย็นตลอดเวลามันไม่ร้อนอะไร
มาแต่ว่า ที่บ้านนั้นก็ไม่อยากให้มาก็ว่าขึ้นควนน้องงกันมันเที่ยวมันเขาว่า
มีฟ้าลง อืมชอบเลยเรือแล้วมีสตินะ
เขาก็ว่ากลัวนะ
คือไปทางไหนอันนี้มีคนนะของฟังนู้นไม่ใช่เหรอนะ
ครับผมฟัง
ฟังนู้นอ๋อเดี๋ยวคือ มาจากกระบี่ไปทางนี้ไปขึ้นคนน้องหงแล้วก็ไปทางสงขลา
ครับผม ครับผม
อย่างนั้นไหมอ๋อ
ไปออกปากทางเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมันเขียนว่าขวดกันบางคัน
อืม
ซึ่งก็ถ้าว่าเราเลี้ยวซ้าย เราก็ไปก่อนถ้าว่าเราเลี้ยวขวาเราก็ขึ้นไป
อืม
หาดใหญ่สงขลาได้
อืม
ไปขวดนุ่นไปไรกันว่านะเดี๋ยวว่า
อืม ก็เส้นนู้นก็เหมือนเดิมนะเส้นมันก็เหมือนกันเส้นถูกไอ้ถูกใหญ่นะก็เป็นช่องเล่นวิ่งมาเรื่อยๆอืมเออเนาะ
เป็นช่องเล่นเหมือนกัน
บางขัน17 กิโล
แต่ว่า มันก็เป็นนุ่นไทยรักเหมือนกันนะ
อืมใช่คนใช้เยอะไม่ต่อไปคือพอมีคนใช้เยอะปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเดิมเขาเป็นงบเทียวแล้วก็หน้าแบบท้องอย่างวัดนะต่อไปจะเป็นซี่เลน บอดี้ทำอยู่บทลักอื่นก่อนไงเออตามนะ
ฝั่งนู้นเขาก็เริ่มเปิดแล้วนะเริ่มเปิดที่นั่นแหละบางช่วงก็เป็นที่เลย
อืม เออใช่ใช่ ก็คือกฎหมายของอันนี้ของไอ้กรมไอ้เนี่ยของการคมนาคมเนี่ย
ของทางหลวงชนบท นุ่นปดีนี้จนมาอบจตา
ไม่ถ้าเป็นสีแดงนี่ตั้งหลวงอยู่เลยไอ้พวกนี้ตั้งหลวงอยู่เลย ถ้าเป็นอบจคือมันมีหมายเลขของปตจังหวัด อ่า คือมันมีงบของกระทรวงนี่คืองบกระทรวงเป็นหลักใช่ไหม
กระทรวง
แต่ว่าพวกอบจนี่คือท้องถิ่น กับชนบทปะอะไรปะอะไรถนนชนบทถนนนั่นนะคือแบบของท้องถิ่นดูแลกัน
ชนบท
แต่นี่เป็นหลักเป็นที่เลยมันเป็นเส้นหลักไง
ครับ
รัฐบาลต้องทำเองแล้วถ้าเขาเป็นสอกซอยคือ อบจกับ
อบจ
ตอนที่กับอบตคือ อำเภอไอ้ตำบลนะอันนี้ตามหมู่บ้านต่างๆเออซอยนี้นะทำอย่างมาต่อยนะก็ไปขอเบียร์จาก อบจ จังหวัดมาใส่นะ เออนะ อันถ้าไปตัวว่าตอน20 ปีต่อที่ผ่านมาเนี่ยคงจะเป็นดินแดงมาด้วยนะ
ว่าสิก่อนมัน นั่นไม่ดีเท่าไหร่
อืมนั่นนี่จำนั้นเนี่ย
แต่ถ้าไปก่อนแต่เดี๋ยวผมอยู่วิ่ง
แล้วก็ผมก็ถามพี่อะไรกันนะพี่ที่เขาอยู่จังหวัดอื่นนะ
ครับ
โอ้นี่เหมือนกันเลยนี่บาง ที่บ้านผมเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยดินแดงหมดเดี๋ยวนี้เป็น ยางมันตอยกับคอนกรีตหมดแล้ว ชัวร์ไหม
เพราะว่ามันเป็นลุ่มเป็นบ่อเป็นอะไร
อืม
มาบางนี้นี่มันตัด
ก็คือทำเรื่อยๆมันจะแข็งแรงกันนะบางทีจะไม่บาง ทำครั้งแรกกันคือไม่เลยมันก็ ดินไม่แน่นอะนะเหมือนบางทีเขาทำนู้นปุ๊บ มันก็สร้างตึกทางไรสิต้องทำท่อมดินให้มันแน่นสักต้องบีก่อนพอดีแบบที่ทำมันนะ ไอ้นี่เหมือนกันพอทำครั้งแรกมันก็สุดๆมันนิ่มๆแล้วเนี่ย
นั่นบ้านเราเมืองเรามันเที่ยอย่างเดียวคือว่าเส้นนู้นมันจะไม่ดี
อืม
ถนนมันบางทีเราขับกลางคืนนี่เราจะไม่เห็นเลยนะถนน
เออใช่ใช่
ขับหยาบ ปอดซี่ข
มันเบ้อเบ้อ
องแต่ละซี่นี่ มันไม่เหมือนกันนะ
อืมอืมใช่
แต่ละจังหวัดนี่ซี่นู้นนี่บางที่
ยิงฟุตตอกหลาเลยไม่เห็นเลย
แลไม่เห็นเลยบางที่อันซี่ โอ้ซี่ยังไม่อยู่เลยบอกคนตกบางตรงแจ้งไฟบางอันแลไม่เห็นเลย
อืม
ซี่ แบบกายว่าซี่มีมาตรฐานนะ ไอ้ซี่นี่ไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าซี่ทั่วไปไม่ใช่นะ
อืม
ที่ฐานนั้นเป็นซี่ตอนแรก
มีพิพิธภัณฑ์ด้วย แล้วก็ไทยได้อย่างแบบมีถ้ำมีนู่นมีนี่นะ
ครับ
คือ ต่างประเทศก็มีมามีแต่ไม่มากแล้วมันเรามีแบบนี้มาของเรา
มัน ต่างประเทศนี่
เขามีแต่เขาไม่ได้ทำมา
มันก็มีอะไรแต่ว่า
อีกแบบนึง
แต่มันมีอีกแบบ
บ้านเราแบบธรรมชาติมี
บ้านเรานี่เป็นแบบธรรมชาติ
มีเขามีทะเลมีเกาะไหม
มีถ้ำเล็กๆน้อยๆมีอะไรแบบนี้แต่ต่างประเทศนี่มันจะเป็น
อืม
อะไรที่มันหนังนอนเลย
อืม
เป็นถ้ำย่อยๆแล้วนี่
อืม
ก็พื้นที่เข้ามา
วัดความเร็ว
แต่รถบ้านเรา
มันถูกนอน
ญี่ปุ่นเน้นไม่รองเรือ
ลองอ่ะ
แต่ได้มั้ง
คือคุมเลยอ่ะไม่ยอมปลดระวางอ่ะ คือนี่คือปลดระวางเสร็จแล้วคือมาเป็นแนวผู้เฒ่ายกตับไอ้แต่ว่าผู้มีคันหนึ่งอะไรมัน คล้ายไปแล้วไอ้หน้ายิมมันนะอีซูหน้ายิมโอ้ทนอย่างแรง
ต้นเนี่ยไอ้นาย
อืม ประหยัดน้ำมัน รุ่นแรกๆแล้วไม่ก่อนนะ
รถแต่เล็กนะ น่าใช่เพราะว่าไม่ใช่ยังอะไรมากมายนี่เพราะรถกันตามที่แดงรถไปก่อน
ใช่ใช่ อืม ใช่แล้วก็การที่ใช้นี่เออเสร็จแพงจังวะบอกว่านี่มาแหละใหญ่แพงมา เกือบล้านแล้วนี่900,000นี่
เนี่ย
ทางตรงนี้รุ่นใหม่เนอะ
แค่
เพราะฉะนั้นไปนู่นกันแถว เวียงสะแถวสุราษฎร์
แถวสุราษฎร์
วิ่งแท่ไหนเฮ้ยอะไรวะมาพบตรงนี้ของกันดีไว้ยคือเราได้โดดเฮ้ย เดี๋ยวมาโอ้มันดูแค่กันที่ว่าไปได้มันทำนู้นแบบเดียวกันดิ่งส้มเล่นกันก็ใส่ได้เราได้โดดอัปเดตนั้นได้
ผม วันนั้นไปสุราษฎร์ ซึ่งก็มาวิ่งไส้เขาพนมนะ
อ่ะ
เขาพนมยิงหมูข้าไปสุราษฎร์เลยยิงไปโอ้ย แค่ต่างนี้ไม่เคยมานะหัว
ท่องเล่นกันไหม โดดที่เล่น
ที่เล่น
โอ้
ซึ่ง
นั่นเด็กอันมาวะ
ไปนากัวนี่ แต่ละนุ่นนี่อย่างไว้เลยนี่
อืม
โอ้ยมันแน่
จากไหนนะตรง
ออกจากกระบี่ไปสุราษฎร์ไปทาง
อ่า เขาเทิร์นมาเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ทางก็พนม
เขาพนมเหรออ๋อ
ครับผม วิ่งตรงมาเลย
คือไปทางเขาต้องคือในเมืองเขาต้องตรงไปทางนู้นใช่ไหม
ครับผม
อ๋ออ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวผมไปเลย ไปถึงไหนบ้างไปถึงสุราษฎร์เลยนะ
ไปถึงสุราษฎร์เลยครับแต่ว่าแล้วนุ่นบายแล้วทีที่ว่าเราไม่เคยไปเป็นป่าพี่นะ
อืมอืม
ป่ายาง ก็ว่ามันเลยเดียว นุ่นบายบายพี่แต่ว่า นุ่นไม่
ข้างหน้ามีไฟแดง จอดนี่เมื่อกี้ตรงมาจากนู้นไม่มีอะไรนะที่ไฟแดงนี่500 เมตร Attention ไฟ รถตรงนี้นะ มีป้าย บางขัน10 กิโลทุ่งสงต่อดังฟ้านี่
เล็กเดียววันถ้าว่าเราเลยมานิดนึง
บางทับ
เราจะมาออกทางนี้
ตรงนั้นเลยนิดนึง
ถุงสงกัน
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวผมยังมึนอยู่
มันจะเล็กเดียวถ้าว่าเราเลยลงปูนไหมกันนะ
อืมอืม
มันจะมาออกตรงนี้วิ่งข้างลงปูนมาเลย
อืม
เนี่ยมันจะมาออกซอยนี่เดียวไป
เออเอ็นในนี้มันมากกันนะ ก็ตรงมาใช่ไหมดอย
ครับผมตรงไป
คือเลยลงเงินปูนนิดนึงยูเทิร์นไปทางนี้ใช่ไหมยูเทิร์นกลับมาข้างนี้
ไม่เราขับมาปกติ
ลงปูนปุ๊บเลยลงปูนนิดนึง
เหล็กเดียวเราเลี้ยวก่อนใช่ไหม
อ่า
ซึ่งถ้าว่าเราขับเลยมานิดนึง เลยผ่านเลยไร
เลยเลย เลยเลยเลยตัวนี้เหรอ เลยลงปูนเลยเลยสี่แยกไฟแดงนี้แล้วมา
เลย ไม่ไอ้ที่ว่าถ้าว่าเราไม่มาทางที่แยกเหล็กเดียวเมื่อกี้นะ
อ่า
ไป
มันเปิดอธิบายนะ
เรามาถุงชงกันใช่ไหม
เออ
ถุงชงกันถ้าเราไม่เลี้ยวมาก่อน
โอเค
เราปล่อยเลยมานิดนึง
เลยสะพานไปเลย
เลยครับเลยสะพานเลี้ยวๆกันเลยพอพ้นถึงเราเลี้ยวซ้ายเข้ามามันจะมาออกทางรูนี้ครับผม
อ่า เขามาท่านนี้ อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน
<laughs> มันจะใกล้เคียงกันมันจะอยู่แก่ๆกันแล้วไม่แต่ว่าไม่ผือ
อืม
ไอ้นู่นวิ่งทางลงปูนทางลงปูนยาวมาเลย
อ๋อนี่
มาตึงมาออกตรงนี้
อืม ไปได้ทั่วนะลุงนะอืม
ครับผม
อัปเดตถนนสุดยอดมันเรา
ตรงนี้มันจะออกได้ไล่
อืม เออว่าใส่ทิศโลมาได้กันก็คือมาจากนี่เนาะ
ครับผม
เขารู้อ่ะเนี่ย ไปเกี่ยวตรง นี่อยู่ตรงไหนเหรอ อืม
ไม่ก็จำกัน
มันมีปลายอยู่ไหม
แต่ว่าจำได้แต่ว่า
10 ล้อเทรลเลอร์เดี๋ยวเขาวิ่งบ่อยนะเขาโลเลยนะ เพราะท่านนี้ตอนนี้ธนูประหยัดท่านนี้ประหยัดธนูประหยัดไม่ประหยัด มากกว่าป้ากันเพศนะเฮ้ยพี่ทางนี้มันใกล้กว่านะ ช่วยกันด้วย เนี่ยบางครั้งนี่ทำดูว่าโรงงานไหนดีกว่ามี โควิด
อันนี้เราตรงนี้ผ่อนกระบี่ไปนู่นนะ
เอาไปเลยกับบีเบอร์นะ
ครับ
เขาได้ไหม
มันจะมีท่าเรือแลอยู่
อืม
อันนี้มาจากนู้นสุราษฎร์บ้านตองหน้าตาดเบียด
อืมอืม อืม
โจนู้นนะ เรือวิ่งจากนี้
มีการขยายวิ่ง50 กิโลเมตรมีขยาย สะพานออกอีกนะ นี่โรงเรียนนะ โรงเรียนไซยา ไซยายัส ยออาสอยัส บางทีทางพานั้นของอำเภออันจะเลื่อนว่าในอำเภอ
มันจะเลื่อนว่าบาง
รัชดา เออเรื่อยๆรัชดาไปเรื่อยๆทางพานั่นแต่คือองค์นี้ไม่ใช่อำเภอที่นั่นบ้างนะ นี่แค่เป็นทางพานแต่มันจะเลื่อนว่าพอ
อันนี้ ทางฟ้า
พี่พาผมไปสร้างรัชดาอำเภอรัชดามันดูมาก็ พอขับไปเลย ผู้ช่วยมีข้าราชการทำไมได้แหละ คือแบบไอ้ทางพาน จะเลื่อนมากว่า
มันตอนนั้นทางมันไปว่า
อืมใช่
ซึ่งเรามาคิดว่าไอ้นู่นจะนี่ไปนี่ จากบางขั้นไป
อืม
ตรงนี้แต่ว่าจริงๆเมืองเพื่อนเมืองอะไรก็นี่
อืม ไม่ถึงที่ขยายสะพานแต่ไปถึงวัดถึงเลยด้วยดูไม่ใหญ่ดีนะ
ไม่มันจะ
มีไม่รู้สะพานไหนไม่รู้ก็
ทำลอดไปเลยสะพาน
นี่ขยายสะพาน
มันจะเริ่มขยายชัดก็ขยายสะพานชัดปุ๊บมันก็ทีนี้ขยายนู่น
อืม อืมต่อไปก็เป็นเส้นลักษณ์นะตรงนี้ ระวังนี่ตอนนี้ถึงอำเภอเลยอำเภอบางขัน
นุ่
สามร้อย
นชั้นนี้นี่ก็คือว่าเขามีโครงการที่ว่าจะขยาย
เนี่ยเริ่มแล้ว เป็นซี่เลน
ครับ
คือทุกอย่างมันระวังอำเภอเป็นซี่เลนหมด เนี่ยพัฒนาไปเลยเห็นไหม แต่ก่อนนี่ คือมันข้าวคิ้วอะนะบางทีทำอนุเนื้อกระยำทำเนี่ยตรงอื่นละ ทำไมทำไมบ้านผมแต่คุณมีสิทธิ์จะ ถ้าระวังอำเภอมันจะมีซี่เลนอยู่เนี่ย
โอ้ไหมนี่มันจะมีการรองรับ รถที่มากขึ้น
อืมนั่นเนี่ย
แต่ 10 ปีที่แล้วกระบี่ไม่มีคำว่าติดรถ
เรานี่ไอ้ตรงนั้นเลยแต่เขาเคยทำสะพานข้ามไปเลยแม่ไอ้นั่นน่ะตัวทางข้ามในเมืองสามแยกกัน
มั่งนี่ ก็มันประท้วงกัน
ก็บางคนแบบคือเขาไม่อยากทำเหมือนนั้นมาเป็นเขากลัวเขาคล้ายเขาไม่ได้ไง
เขาไม่อยากให้ทำ
ที่โรงพยาบาลเนาะ หมวยอย่างตายกัน คือเหมือนไทยก็ย้อน ถ้าคุณไม่ทำปุ๊บเมื่อไหร่คุณจะแก้ระติดใช่ไหม พอทำปุ๊บเป็นไงทำ3 ปีแป๊บเดียวจะ ก็คุณก็สามารถขายของอะไรข้างหลังได้แต่คุณขายแล้วไม่ขายแล้วแต่คุณอันนี้ก็เหมือนกัน
แต่ว่าเขากระบี่นี่ตอนนี้เขาจะไปเน้นใน เลี่ยงเมือง
อืม
เขาเลี่ยงเมืองเขาเว้นพื้นที่ จับเนี่ย ถ้าว่ามีเลี่ยงเมืองอะมันจะดีไง
อืม นี่ถึงแล้วนะครับอำเภอบางขัน อยู่ นครศรีธรรมราช นครเนี่ยก็มี23อำเภอเยอะเหมือนกันนะ
ย้ายกับย้าย ย้ายว่าเพื่อนไหม ปากใต้ ที่ไหนแบ่งเป็นจังหวัด
นครเนี่ยเหรอ
ครับ ไอ้มันจะแบ่งมันจะตัด
อืม
ตรงตัดดอดซัก
อืม
ตัดอะไร
ตรงไหนมา ตอนสัก
มันจะทำตรงนี่มันจะทำเป็นจังหวัด
อืม
มันจะกินไปถึง ขนมมัน
อืม
จะไปถึงนู่นเลย
บางขันวิทยา โอเค ใช่แล้วจึง